สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอนจะมารีวิวนะคะ อันนี้เลยนะคะอุปกรณ์นะคะ อันนี้นะคะเป็นสินค้านำเข้านะคะโดยทางเรานำเข้าเองนะคะจะเป็นอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะ ที่เหมาะนะคะใช้สำหรับในการใช้ในที่โรงแรมหรือว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ วันนี้นะคะเป็นแค่เพียงตัวอย่างเพียงเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้เลยนะคะชิ้นแรกจะเป็นที่ตัดผักนะคะ อันนี้เลยนะคะจะเป็นทั้งหมด สิบหก ชิ้นนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ตอนนี้นะคะรุ่นนี้นะคะหายากมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็น สิบหก ชิ้นนะคะหนึ่งกล่องนะคะ อันนี้นะคะ ไว้สำหรับตัดผักผลไม้นะคะ อันนี้เราใช้อยู่ในร้านซิตเลอร์นะคะ ลูกค้า แอบกระซิบนะคะ ซิตเลอร์ใช้อยู่ จะมีอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นถาด ตัวนี้นะคะแอบกระซิบบอกนะคะ ใช้ในบอนชอนเป็นสแตนเลสนะคะ สามศูนย์สี่สแตนเลสนะคะสามศูนย์สี่ ใช้สำหรับทอนเงินใส่อาหารอะไรก็ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งตัวจะเป็นที่อันนี้เลย สามารถกรองชาได้ อันนี้ก็ใช้ในบอนชอนเหมือนกันกรองชาก็ได้จะเป็นที่กรองชาหรือว่าจะใส่เครื่องปรุงโรยอาหารโรยหน้าไก่ทอดนะคะ ตัวนี้เลยสแตนเลสสามศูนย์สี่ เช่นกัน อันนี้พิเศษสุดๆห้ามพลาดนำเสนอ เรียบหรูดูดีไฮโซมากๆ จะเป็นถาดสแตนเลสสามศูนย์สี่ เช่นกันจะมีอยู่สองไซส์จะเป็นอันนี้จะเป็นไซส์ยี่สิบคูณยี่สิบแอบกระซิบบอก ใช้ในร้านไอติมเซเว่นเซนตอนนี้เลยไอติมมะม่วงตีไอติมมะม่วงดูได้เลย เรียบหรูดูดี เป็นสีทอง อันนี้จะเป็นไซส์ยี่สิบคูณยี่สิบ แล้วก็จะมีเป็นไซส์สามสิบคูณสามสิบ เป็นสีทองเหมือนกันเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ น้ำหนักนะคะ น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ ใครอยากรู้นะคะว่าวัสดุนะคะเป็นแบบไหนนะคะ ดีขนาดไหนเรียบหรูขนาดไหนนะคะ สามารถนะคะ ไปที่ร้านไอติมเซเว่นเซนตอนนี้ได้เลย อันนี้เลย อันนี้เป็นไซส์สามสิบคูณสามสิบนะคะ จะมีอยู่สองไซส์นะคะยี่สิบคูณยี่สิบ กับสามสิบคูณสามสิบ อันนี้เลย ตอนนี้เขากำลังใช้อยู่ ไปดูได้เลยไอติมเซเว่นเซนนะคะ ไอติมตีมะม่วงรับกับอากาศหน้าร้อนๆแบบนี้นี่นะคะ เป็นแค่เพียงส่วนเล็กน้อยนะคะ อุปกรณ์พวกนะคะ อุปกรณ์เครื่องครัวสามารถนะคะ ใช้ในร้านอาหาร แล้วก็โรงแรมได้เป็นสินค้านำเข้าแท้ๆนะคะ แล้วก็อีกตัวนึงนะคะที่สามารถอยากแนะนำนะคะ เป็นเป็นไมค์ไลฟ์สดนะคะสำหรับไลฟ์สายตัวนี้เลยค่ะค่ะ เป็นไมค์โบย่านะคะ เล็กกระทัดรัดนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้เช่นกันนะคะ สามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้ตรงนี้ได้เลย ยังไงฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย